ถ้าเป็นตัวโครงการเนาะ จริงๆโครงการ Pleran to Play เนี่ยเกิดขึ้นช่วงหลังจากสถานการณ์โควิด อันนี้อันที่หนึ่งก็คือความจำเป็นของมันเลยแหละ เพราะว่าหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยเราพบว่าเด็กๆกลับคืนมาสู่โรงเรียนแล้วปรับตัวกลับมาได้ยากขึ้นนะคะจากเดิมที่เขาอยู่ในโรงเรียนแล้วต้องหยุดการเรียนเป็นเวลานานเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้ระบบการเรียนออนไลน์ในบางโรงเรียนเนี่ยนะคะทำให้เด็กคุ้นชินกับการอยู่หน้าจอแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้เล่นข้างนอกซึ่งการเล่นกับเด็กเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะคะมันไม่ใช่แค่ความสนุกว่ามันช่วยเสริมพัฒนาการแล้วก็เพิ่มทักษะต่างๆคือตัวโครงการนี้ทำให้คุณครูได้เห็นมุมของการเล่นที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการเรียนแล้วนะคะการเอาธรรมชาติมาแล้วเนี่ยอยากให้คุณครูแล้วก็ชุมชนได้เห็นเรื่องของความปลอดภัยในการเล่นทั้งกิจกรรมการเล่นเนาะและอุปกรณ์และสนามต่างๆค่ะอย่างโรงเรียนอยู่มาทุกวันทุกวันอาจจะหลงลืมหรือมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่มันจะมีจังหวะที่เราทำการสำรวจจุดเสี่ยงเราจะไปชวนโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนนะคะแล้วก็ชุมชนมาร่วมกันเดินสำรวจจุดเสี่ยงด้วยกันเพื่อที่จะทำให้เขาได้เห็นซึ่งจากที่เราทำมาเนี่ยก็จะเห็นความเสี่ยงต่างๆหลายๆจุดด้วยกัน ในการสำรวจจุดเสี่ยงอันแรกเลยก็จะต้องไม่ทำตามลำพังเนาะเพราะว่าเวลาเราเดินตามลำพังเนี่ยมันจะไม่มีคนมาช่วยตอนเราปรับ และสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้การดึงการมีส่วนร่วมเพราะว่าเด็กเขาจะรู้ว่าจุดไหนที่เขาวิ่งเล่นบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายของผู้มาร่วมเดินจุดเสี่ยงอันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่เขาจะต้องหาคนที่มาร่วมในการเดินสำรวจจุดเสี่ยงเราก็จะต้องให้เด็กมาร่วมในการเดินสำรวจจุดเสี่ยงเนาะแล้วก็ ผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนอย่างที่บอกค่ะพลังมันจะเกิดหลังจากเขาเห็นปัญหา มันจะรู้อยู่แล้วว่าอ๋ออันนี้นะเด็กลูกหลานของเขาจะต้องเจออะไรบ้างในชีวิตประจำวันเนาะแล้วเด็กเขาก็จะรู้ค่ะว่าตรงนี้มันเสี่ยงตรงนี้มันเสี่ยงเขาจะได้มุมมองจากผู้ใหญ่ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์แต่ก่อนที่จะเดินสำรวจจุดเสี่ยงคนที่จะเดินสำรวจจุดเสี่ยงทั้งหมดต้องมีความรู้ความเข้าใจเนาะเช่นเขาก็ต้องเข้าใจว่าสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัยเป็นยังไงสนามกีฬาที่ปลอดภัยเป็นยังไงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมันจะมีอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องรู้ว่าพื้นสนามเด็กเล่นเนี่ยมันควรจะเป็นพื้นแบบไหนถ้าเป็นทรายต้องหนาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นี่คือการปูความรู้ทั้งหมดให้คนที่จะเตรียมตัวสำหรับการเดินมันก็จะมีเครื่องมือในการเดินด้วยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เดินแล้วดูไปเรื่อยๆนะคะเดินปุ๊บเจอจุดเสี่ยงตรงไหนเราต้องระบุได้ว่าอันนั้นเนี่ยจุดไหนเสี่ยงอย่างไร และความเสี่ยงเนี่ยระดับมันมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เดินสำรวจจุดเสี่ยงเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องถ่ายรูปด้วยเนาะพอกลับมาปุ๊บเนี่ยแต่ละทีมแต่ละคนเขาจะแบ่งกลุ่มจะต้องกลับมาแล้วก็มาแชร์กันว่าเขาไปเห็นจุดไหนบ้างแล้วก็มาเหมือนกับ dialogue กันนะคะ มาคุยกันอย่างเงี้ยตรงนี้แหละที่มันจะก่อให้เกิดการร่วมมือกันเอง แล้วเขาต้องทำแผนที่ค่ะมันจะมีแผนที่ในชุมชนและในโรงเรียนเนาะมันจะ mark กันได้ว่าตรงไหนเสี่ยงสุดท้ายเขาจะต้องเลือกมาว่าจุดไหนเสี่ยงมากที่สุดเนี่ยเอามาแก้กันก่อน อันนี้ก็จะเป็น step เนาะแล้วก็วางแผนแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆตลอดระยะเวลาโครงการ
ตรงบริเวณใต้ถุนอาคารสำนักงานก็คือเป็นจุดเสี่ยงที่ 4 นะคะ
ก็อันตรายเหมือนกันค่ะระยะห่างค่ะแล้วก็เครื่องเล่นสนามก็ชำรุดด้วยค่ะอันนี้
เด็กเล็กๆอาจจะไม่รู้เรื่องอาจจะเอามือไปแหย่บ้างอะค่ะ
ค่ะรู้สึก ได้รับความรู้ใหม่ๆอะค่ะที่แบบว่าได้รู้ว่าแบบในโรงเรียนมีจุดเสี่ยงอะไรบ้างค่ะหนูคิดว่าประโยชน์ในวันนี้นะคะที่ได้รับรู้ก็คือมีประโยชน์กับทุกๆคนเลยค่ะจะได้รับรู้สิ่งที่แบบว่ามันเสี่ยงแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ
หนูรู้สึกสนุกได้ความรู้ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วก็ได้รับรู้จุดเสี่ยงที่เราเดินผ่านทุกวันแต่เราไม่รู้สำหรับหนูหนูว่ามันมีประโยชน์ทั้งหมดเลยทั้งตัวเราทั้งเพื่อนทั้งโรงเรียนเช่นจุดเสี่ยงที่เราสำรวจกันถ้าเราปรับปรุงมันก็จะดีต่อตัวเราเราก็จะปลอดภัยก็ไม่อันตรายต่อตัวนักเรียนด้วย
ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับก็ ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มาก ในสิ่งที่เรา มองข้าม ในจุดเสี่ยงต่างๆทำให้เรารู้ว่ามัน สำคัญต่อการแก้ไขควรดูแลให้มันใช้ดีใช้ได้ให้เกิดประโยชน์เช่นเคยครับผม
อันแรกนะ เราคาดหวังจะให้มีกิจกรรมการเล่นมากขึ้นนะคะกิจกรรมการเล่นที่ทั้งในโรงเรียนและในชุมชนอันที่สองเราคาดหวังจะให้มีพื้นที่การเล่นที่ปลอดภัยในโรงเรียนและในชุมชนสุดท้ายปลายทางเมื่อเด็กมีโอกาสได้เล่นและก็ได้เล่นอย่างปลอดภัยเนาะมันเกิดความสุขเด็กก็จะฟอร์มพฤติกรรมมีทักษะต่างๆมีการให้ความร่วมมือกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนเด็กก็จะมาโรงเรียนอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขเขาก็จะไม่เกิดปัญหาต่างๆตามมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นทิศทางแบบคร่าวๆของโครงการ
กะ ดูใครอีกรอบนึง
เพื่อนมาก่อนเลยรู้เขิน
กรุงเทพมหานคร
เพชรบูรณ์ครับ
เอาเลขขึ้นมาอีกนิดนึง โอเคถ่ายเลยโอเค